เอาตุ้มเสียดๆใส่ก่อนเอาเอาขึ้นมาโป๊ะ โอ้ยมันนายแต่เนาะ เวียกบ่การงานบ่สร้างกันเลยมาถือโทรศัพท์
เก็บทาน นี่สอบนี่งามที่สุดละ นี่ สวยมาก ร้อยเจ็ดสิบบาทนะจ๊ะใครสนใจ สอบถามได้เด้อ
ก็แล่น นั่นน่ะ
นะ
ก็กำเนิด
ไม่ยุพิน
อืมฉันโซ่ดอก
ว่าเราลูก
นี่เตาถ่านเตาดิน
แม่จะโง่เลย
เกษตรทางเลือก มะยาง เอามะยางเผา เตาหนึ่งก็ประมาณสี่ศอบนะคะ เตาประมาณนี้สี่ศอบ นั่นด้วยอีเตาหนึ่งนะจ๊ะท่านได้ท่านได้ เก็บทานท่านได้เปิด แล้วเจอกันคลิปใหม่นะจ๊ะ